ที่เลิกกันเพราะคนอื่นใช่ไหม แม้ในวันนี้ความรักระหว่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และนายณภัทรจะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด แต่มีเพียงนายณภัทรที่ออกมายอมรับและให้ข่าวเพียงคนเดียว จึงทำให้ล่าสุด สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้ออกมาเปิดใจและพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ใบเฟิร์นบอกว่าตนอยากขอโทษทุกคนครั้งก่อนที่อยู่สัมภาษณ์ไม่ได้ เพราะต้องไปงานต่อเรื่องสภาพจิตใจเราไม่คิดว่าจะมีวันนี้เรายอมรับว่า เราเสียใจมากแต่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นนอนนั้น มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันเรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว และมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาอยู่แล้ว พอถึงวันนี้เราก็คุยและเข้าใจเราเจอทุกอย่างมาด้วยกันและ สุดท้ายแล้วเราก็เห็นตรงกันเลยตัดสินใจแบบนี้ด้วยกันส่วนข่าวลือนั้น ตนไม่ซีเรียสและไม่กังวลเลย เมื่อถามว่าการเลิกรากันนั้นเกี่ยวข้องกับคนอื่นไหม ใบเฟิร์นบอกว่าไม่เกี่ยวกับคนอื่น มันคือเรื่องที่ตัดสินใจกันสองคนจริงๆ มันเป็นทางที่เจ็บปวดเหมือนกัน แต่เรายังเป็นเพื่อนที่ดียังคุยและถามไถ่กันปกติเราก็ห่วงเขามาตลอดทุกๆ อย่าง ถามถึงอนาคตว่าจะเกิดอะไรต่อไปใบเฟิร์นบอกว่าส่วนในอนาคตตนก็ไม่ทราบจริงๆ เราก็ยังมีรอยยิ้มแต่ก็ต้องดูแลตัวเองดูแลหัวใจตัวเองเรามีกำลังใจหลายคนรอบตัวที่ให้กำลังใจ มีผู้จัดการมีเพื่อนอนมีแฟนคลับส่วนทางครอบครัวหลังจากที่เรายุติความสัมพันธ์ เราก็ได้แจ้งทั้งสองครอบครัวครอบครัวเราทั้งคู่ก็เข้าใจครอบครัวตนก็มีเครียดบ้างเรื่องข่าวเพราะคุณแม่ไม่ใช่คนในวงการแต่ยัง support เราดี สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เราได้เห็นความรักของตัวเองในอีกเวอร์ชั่นไม่ว่าจะอยู่สถานะไหนเราก็ยังรักกันได้เหมือนเดิม ความรักที่เกิดขึ้นก็มีความสุขมันคือช่วงเวลาที่ดีในชีวิต เรายังให้เวลาตัวเองเรายังมีวันที่ดีเรื่องข่าวอาจจะมีกระทบบ้างแต่เรายังกลับมาที่หวังดี ส่วนที่โพสต์คำว่าแหลกสลายมันคือการเวิร์กช็อปละครเรื่องทิชา ขอบคุณแฟนคลับที่เชียร์ตั้งแต่วันแรกกำลังใจของทุกคนมีค่ามากๆ เสียงสั่น ฉันโอเคโอเคขึ้นตามลำดับเรามีความสุขมันไม่ได้แย่หรือเลวร้ายความรักก็โตตามเราเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาเรามีแต่คำว่าขอบคุณจริง ฮ่าฮ่า